ผมมีหลักคิดว่าจะทำอย่างไรให้ประชาชนต้องไม่เกิดความหวาดระแวงภัยอาชญากรรม หากทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งสามารถเดินคนเดียวได้อย่างสบายใจบนท้องถนนตอนกลางคืน หนึ่งในคำกล่าวของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ได้มีหลักคิดตามแนวนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติและได้จัดตั้งโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ พลตำรวจโทรณสินภู่สาระผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าและพลตำรวจตรีอาชานะจันทร์สิริผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาได้เล็งเห็นถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจึงได้ขับเคลื่อนนโยบายให้สถานีตำรวจภูธรในสังกัดดำเนินการโดยมีพันตำรวจเอกอัครวุฒิธานีรัตน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ได้สนองนโยบายดังกล่าวโดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อยกระดับการป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่สาธารณะตามแนวคิดเรื่องเมืองอัจฉริยะ สอง เพื่อยกระดับการทำงานของตำรวจตามกรอบความคิดเรื่องระบบราชการ สี่จุดศูนย์ และก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล สาม เพื่อบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐเอกชนและสำนักงานตำรวจแห่งชาติในด้านการป้องกันอาชญากรรม โดยเขตอำเภอหาดใหญ่มีพื้นที่รับผิดชอบ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดหนึ่งเจ็ด ตารางกิโลเมตร แบ่งพื้นที่การปกครอง ห้า ตำบล ยี่สิบห้า หมู่บ้าน ประชากรโดยประมาณ สองแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม คน ผู้ชาย หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คน และผู้หญิง หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คน เมื่อศึกษาข้อมูลเบื้องต้นแล้วจึงได้มีการกำหนดพื้นที่สันติสุขให้เป็นพื้นที่ safety zone เนื่องจากเป็นพื้นที่เศรษฐกิจอยู่ใจกลางเมือง มีประชาชนมาใช้บริการอยู่บ่อยครั้ง อีกทั้งยังเป็นจุดศูนย์รวมงานเทศกาลต่างๆ โดยเสริมมาตรการความปลอดภัยด้วยกล้อง ซี ซี ที วี จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตัว ทั้งหมด เจ็ดสิบแปด จุด พื้นที่ safety zone ของสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ เป็นพื้นที่ที่มีสถานที่ราชการ สี่ แห่ง ชุมชน สี่ แห่ง ศูนย์การค้า สี่ แห่ง ธนาคาร สิบสี่ แห่ง โรงแรม ยี่สิบสี่ แห่ง และร้านทอง ยี่สิบเจ็ด แห่ง และเป็นพื้นที่ที่เกิดอาชญากรรมอยู่บ่อยครั้ง โดยมีพื้นที่ทั้งหมด ศูนย์จุดสี่เจ็ดแปด ตารางกิโลเมตร
เอาละครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความรู้สึกเชื่อมั่นและปลอดภัย จึงขอให้พวกเราทุกคนร่วมมือร่วมใจกันดูแลพื้นที่ Smart Safety Zone กันอย่างเต็มที่อย่างเคร่งครัดนะครับ
ขออนุญาตครับ มีการแจ้งเหตุ ผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน Police Alert อยู่ครับ
โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้ดูเป็นอะไรดีคะ เส้นนี้ค่ะ เส้นนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตครับผู้กำกับจุดเกิดเหตุอยู่บนถนนริมทางรถไฟซึ่งเป็นพื้นที่ Smart Safety Zone ครับ
เห็นแล้ว คนร้ายมุ่งหน้านิพัฒน์อุทิศสองกอภาพกลับ ใช้ Face Detection
จากสถิติเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตั้งแต่ต้นปี หกสี่ ถึงเดือนมีนาคม หกสี่ มีเหตุเกิดขึ้นทั้งหมด แปด ครั้ง ภายในพื้นที่ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ หลังจากมีการขับเคลื่อนโครงการจำนวนของเหตุการณ์ความไม่สงบภายในพื้นที่ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ลดลงอย่างเห็นได้ชัด โดยมีการพัฒนารูปแบบวิธีการป้องกันอาชญากรรม โดยใช้นวัตกรรม และยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางตามแนวคิดเรื่องเมืองอัจฉริยะ สถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่จึงมีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีด้วยการรายงานความปลอดภัยในพื้นที่ต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชัน Police สี่จุดศูนย์ อีกทั้งยังมีโดรนตรวจการมุมสูง ขณะปฏิบัติหน้าที่เพื่อระงับเหตุ รถตู้ ซี ซี ที วี ที่มีกล้องตรวจจับความละเอียดสูงรอบทิศทางแบบเรียลไทม์ สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติอยู่ภายใน และเตรียมความพร้อมอยู่เสมอ อีกทั้งยังมีการตั้งด่านตรวจสกัดตามพื้นที่สำคัญที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุอาชญากรรม เพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิด และตัดช่องโอกาสในการก่ออาชญากรรมของคนร้าย การจัดระบบสายตรวจในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ สายตรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง แบ่งพื้นที่เป็น เก้า เขตตรวจ สายตรวจผลัดละ สิบสอง คน สาม ผลัด เขตตรวจละ สี่ คน รถจักรยานยนต์ สอง คัน การดำเนินโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง Safety Zone จะเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ สามารถทำให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้น ด้วยรักและห่วงใยจากสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่